ฮัลโหล good morning ค่ะแพรพราวแสงทองพี่น้องเมื่อนี้ตามคำสัญญาว่าแพรพราวจะไปบุกบ้านน้องเคทจะพาพี่น้องไปสำรวจบ้านน้องเคทนะคะก่อนที่จะออกไปหาน้องนะคะขออนุญาตแต่งหน้าสวยๆแต่งตัวสวยๆก่อนอันดับแรกก่อนที่จะแต่งหน้านะคะแพรพราวต้องลงเจลลำไยไชเท้าจ้า แก้ฝ้าพี่น้องกันฝ้ากันหยังอืมเดี๋ยวหน้าจิแลสีดำ เจลหน้าใสเจลลำไยไชเท้าทาฝ้าจ้า บำรุงผิวหนานะคะอืม แต่ก่อนอะแพลวเคยใส่เซรั่มทาฝ้าของซิตาได้พี่น้องแต่ว่ามันเป็นแบบว่าซีรีส์เก่านะคะแต่ตัวนี้นะคะเจลหน้าใสเจลลำไยไชเท้านะคะเป็นแบบซีรีส์ใหม่ออกมาก็เลยติดตามใส่อยู่ตลอดเพราะว่าตอนนั้นก็ว่าใส่ดีแต่ว่าตอนนี้ออกมาใหม่แห้งเลิศพี่น้องอืม และเพื่อเพิ่มความเนียนกริบนะคะตัวนี้กลบทุกรอยจ้าอืมเนื้อแมทเกลี่ยง่ายรองพื้นจ้า สวัสดีค่ะแพรพราวแสงทองค่ะวันนี้อยู่กับใคร
น้ำตาลหวานน้อยค่ะ พี่เคน้องนานิตาค่ะ
จ้าพี่น้องคะมื้อนี้นะคะเฮาก็จะไปแบบว่าเดินเล่นพาชมบ้านของน้องเคทเป็นครั้งแรกที่แพรวพราวจะเข้าไปในบ้านของน้องเคทนะคะคือปกติแล้วกันยามมีแต่ยางอ้อมแอมอ่านแถวรอบบ้านน้องเคทกับบ้านน้องสิเอากุญแจมาเปิดให้เอาบัวกับว่าเป็นหยังเดี๋ยวมื้อหน้าเขาจะไปถ่ายใหม่ก็เลยว่าสิเดี๋ยววันนี้เราจะพาเข้าไปดูบ้านของน้องเคทกันนะคะไปกันเลยจ้า บ้านกับสิหกในจักหน่อยได้พี่น้องเพราะว่าช่วงนี้มันหนาฝนฝนตกตลอดฝนตกตลอดเว่เลยนะคะแต่สิหก เนี่ยจักหน่อยเพราะว่าเพิ่นบ่ทันได้มาตัดหญ้าตัดหยังอืม สาวมักโดเรมอน
ก็แสดงก่อนเลย
เข้ามาดูกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบ้านของน้องเคทซึ่งเป็นบ้านส่วนตัวของน้องเลยนะคะซึ่งคุณยายทวดกับอ่าคุณยายเทพแม่เทพเพิ่นก็ได้วางแผนให้น้องว่าอ่าเฮ็ดบ้านให้น้องอืมน้องจะได้มีอ่าคืออนาคตจังซี่นะคือความคิดผู้เฒ่าเนาะเพิ่นก็เป็นห่วงคือเป็นห่วงหลานสาวคนนี้จังซี่นะพี่น้องอืมเพราะว่าทั้งพ่อทั้งแม่เพิ่นก็ต่างมีครอบครัวใหม่แต่ว่าเพิ่นก็เป็นห่วงเป็นห่วงหลานสาวอืมแต่ว่าก็คือตอนนี้ก็คือต้องขอบคุณ เอฟ ซี นะคะที่อ่าให้กำลังใจแล้วก็ผลักดันน้องจนน้องมีรายได้ใน YouTube นะคะก็ดีใจพี่น้องดีใจนำหลานที่หลานเนี่ยมีรายได้ทั้งกลุ่มปิดก็ได้มาไล่เต็มข้อนะคะอันนี้ก็ต้องขอบคุณ เอฟ ซี มากๆเลยนะคะเอาใส่ผ้ายางเบิ่งมานี่พี่น้อง อันนี้ก็จะเป็น ในโซนของอ่ะนั่งเล่นนะคะโซนของ นั่งเล่นของน้องอืมแต่ว่าน้องก็จะบ่ค่อยได้มาปานใดเพราะว่าน้องก็อยู่น้ำยาอยู่น้ำยายทวดอยู่บ้านของแพ้วน่ะนะพี่น้องอืมแต่ว่าอันนี้คือน้องเวลาน้องมาแต่งตัวมาอาบน้ำแต่งตัวแล้วน้องก็ อ่ากลับไปนอนน้ำยายาทวดนะคะ ก็จะบ่ค่อยได้มีผู้ใดอยู่พี่น้องแต่ว่า หลังเล็กน่ารักแต่ก็น่าอยู่นะคะตัวนี้ก็จะหกในจักหน่อยเด้อพี่น้องก็จะมี สาดเสื่อหมอนของอัน ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นก็เอามาขึ้นเฮือนขึ้นหยังให้ตามประเพณีตามความเชื่อของเพิ่นจังซี่นะว่าเออเฮือนซ่านบ้านซองก็ต้องมีสาดมีหมอนมีโน่นนี่นั่นอืมก็ว่ากันไป ตัวนี้ก็จะเป็นห้องอะไรห้อง ห้องครัวห้องครัวกะ บ่ทันได้เรียบร้อยปานใดพี่น้องน้องก็บ่ค่อยได้อยู่มันก็จะห้องได้จักหน่อยเดี๋ยวเราจะไปดูห้องนอนดีกว่านะคะ ไปเจ้าของห้องพาเข้าไป วุ้ยโดเรมอนจะเป็นมาค่ะ อันนี้ห้องนอนของน้องนะคะ อันนี้เตียงเพื่อนในเตียงอาแพ้วด้วยนี่ เตียงอาแพ้วเอาให้อันเอาไว้บ้านอันคุณยายเทียบตะกี้มาที่เนียน คุณยายเทียบก็เรียกให้เอาให้ลานะพี่น้อง เตียงอย่างสวยงามเลยเอออันนี้เอาโซฟาก่อนมาอันตอนตอนที่บ้านนั่นบ่
เออดราม่ามันไม่มีหมองนอน
อ๋อตอนที่
นอนบ่พอกัน
น้องดาวมากพี่น้องมุ้ยมองนอนไปพ่อกันนะคะ นี่ก็จะเป็นมุมแต่งตัวนะคะในห้องของน้องเคทนะคะ อุ๊ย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 อันนี้ใส่ที่อ่าเลยเออป้าแพ้ผ้ากับใส่อันนี้แหละพี่น้องตัวนี้สิเป็นเจลนาไซพี่น้องเจลลำใหญ่ใช้เท้าทาฝ้านี่ ตัวนี้นะคะและก็ตัวนี้ก็จะเป็นรองพื้นฝ้าใช้เท้านะคะใส่คู่กันได้พี่น้องแพ้ผ้ากับใส่คือกันบ่คิดว่าร้านสีใส่คือกันแล้วก็ตัวนี้คือแบบว่าซื้อง่ายราคาถูกหาซื้อในเซเว่นพี่น้องเออตัวนี้เดี๋ยวจะบอกให้ฟังพี่น้องมาที่นี่จะไหนกันไหนไหนแล้วเนาะพอดีมาเห็นหลานใส่คือแพ้วผ้าอืมเป็นอย่างคือใส่ตัวนี้วะตีพี่น้องราคาก็ถูกพี่น้องตัวนี้ดีแบบใดตัวนี้พี่น้องเขาจะใส่บำรุงผิวหน้าทุกเช้าและเย็นล้างล้างหน้าพี่น้องทำความสะอาดผิวหน้าแล้วก็บำรุงผิวหน้าพี่น้องเนี่ย ที่เด็ดเผด็จศึกของคนเป็นฝ้ากระจุดด่างดำด้วยพลังของลำไยและไชเท้าจ้า เจลลำไยไชเท้าสยบฝ้ากล้าโชว์ผิวอาณาจักรไร้ฝ้าจ้า อันนี้ใส่ดีอีหลีพี่น้องฝ้ากระแดดจุดด่างดำดูจางลงผิวกระจ่างใสดูเรียบเนียน ชุ่มชื้นอิ่มน้ำอ่อนโยนใช้ได้ทุกวันจ้า ราคาแค่สี่สิบเก้าบาทบรรจุสี่สิบกรัมไปหาซื้อเอาน้ำเซเว่นอีเลฟเว่นตามร้านค้าทั่วไปก็มีขายพี่น้อง และกระตัวนี้พี่น้องใส่ดีอีหลี รองพื้นฝ้าไชเท้าเป็นรองพื้นตัวแรกของสยามประเทศที่มีสารบำรุงผิวช่วยบรรเทาปัญหาฝ้ากระจุดด่างดำ เสริมความมั่นใจให้กับผู้หญิงที่มีความกังวลในเรื่องของฝ้ากระมาตลอดนะจ๊ะตัวนี้นะคะใช้ดีมากเลยนะคะลองใส่เบิงพี่น้องค่ะเบิงเนื้อครีมพี่น้องเป็นเนื้อ matte เกลี่ยง่ายนะคะนี่เห็นบอก็สามารถซื้อได้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น หรือร้านค้าใกล้บ้านคุณนะคะตัวนี้ก็จะเป็นรองพื้นฝ้าไชเท้าและตัวนี้จะเป็นเจลลำไยไชเท้าสำหรับหนาใสตัวนี้คือบำรุงและตัวนี้จะเป็นรองพื้นนะคะหาซื้อได้ง่ายๆแค่ซองละสี่สิบเก้าบาทอันนี้ก็สี่สิบเก้าบาทนะคะมีสี่สิบกรัมตัวนี้ก็สี่สิบเก้าบาทมีสิบกรัมหาซื้อได้ง่ายมากและกันราคาถูกมากๆน้ำตาลนี่ควรใส่เด้น้ำตาลนี่อืมเอาไปใส่เบื้องนี่เอา นี่น้องเคสให้หมูเอาไปใส่น้ำ
เคสไม่หลายแล้ว
ลองดูประเทือสวยคืออาแพ้ว อืม โอเคไป ไปดูนอกบ้านนะคะวันนี้ก็จะพาสำรวจบ้านน้องเคสนะคะกะเล็กๆน้อยๆเพราะว่าบ้าน บ้านกับบริมีอย่างหลายพี่น้องข้างหน้าข้างหลังก็จะมีหน้าบ้านระเบียงแล้วก็เป็นโซฟาในโซนนั่งเล่นแล้วก็ในข้างหลังก็จะเป็นห้องครัวห้องครัวก็ยังไม่เรียบร้อยเท่าไหร่นะคะก็เลยแบบว่าบัวผ้าเขาไปเบิ่งอืม ก็ ข้างหน้าตรงนี้ที่เพิ่นบอกว่าเพิ่นจะเฮ็ดเป็นอ่าหมองนั่งกินกาแฟอย่างต่างๆนานาป้ารุ่นเพิ่นก็เลยเปลี่ยนใจไปเฮ็ดตรงข้างบ้านนะคะเพราะว่าได้ยินข่าวว่ามีคอมเมนต์หลายอย่างแห้งแบบว่าทำไมไม่ไปทำเป็นอ่า อ่าต่างหากเป็นร้านต่างหากเลยจังสินะ เพราะว่าตัวนี้ก็ให้เป็นบ้านส่วนตัวของน้องอหย่างประมาณนี้นะคะนี่ก็เป็นความคิดเห็นเนาะป้ารุ่นเพิ่นก็เลยแบบว่าด้วยความสบายใจเพิ่นก็แบบย่านดราม่าโน่นนี่นั่นเพิ่นก็เลยไปเฮ็ดอยู่ตรงนั้นเดี๋ยวเฮาสิย่างไปเบิ่งพี่น้อง น้องเคสลอกบ้านแล้วเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งที่ว่าป้ารุ่นเฮ็ดร้านกาแฟนะคะเมื่อกี้น้องเคสว่าขาดอะไรนะ
ขาดแอร์จ้า
<laughs> ขาดแอร์อยู่นะพะนะขาดแอร์ห้องโถงมาสั่นเพิ่นบอกอาว่าอาขาดแอร์อยู่ด้วยห้องโถงมาสั่นก็เลยมาบอกพี่น้องฟังว่าน้องเคสว่าขาดแอร์อยู่สั่น <laughs> ป้าเดี๋ยวห้องยามไปเบิ่ง นี่แหละตรงนี้ก็จะเป็นร้านกาแฟของป้ารุ่นนะคะแพนไปเลยค่ะกล้องค่ะนี่เลยนะคะ ร้านกาแฟของ ป้ารุนนะคะเพิ่นก็จะเฮ็ดเป็นอ่าร้านอยู่ตรงนี้ จริงๆเพิ่นก็ขายแล้วเพิ่นเริ่มขายแล้วเด้แต่ว่าเพิ่นช่วงขายอยู่พุ่นเนาะตัวนี้เหยียบได้แล้วเนาะ
ได้ได้
เออ
ไม่เขียว
ได้บ่ได้ก็สร้างเหยียบแล้วอืม อุ้ยหอยสุนัขเต็มเลยก็สิแบบว่าขายอยู่ตรงนี้แหล้วพี่น้องพี่น้องผ่านไปผ่านมาตรงนี้ก็สิติดถนนตรงเออเนี่ยก็ซานแล้วคาเฟ่ติ ซ่านเหล่าคาเฟ่พี่น้องเห็นบ่ซ่านเหล่าคาเฟ่ ผู้ใดผ่านไปผ่านมาก็อย่าลืมมาแวะมาอุดหนุนนะคะร้านกาแฟของป่ารุ่น เออ อ่าน่าจะเป็นซ่านเหล่าซ่านซ่านเหล่าคาเฟ่นี่แหละพี่น้อง ที่เพิ่นเอาไปให้เบิ่งว่าเพิ่นอ่านเฮ็ดโลโก้อ่า กับร้านกาแฟเพิ่นอ่านะแต่ว่าแพ้วชิมเบิ่งแล้วเพิ่นชงมาให้ชิมก็ถือว่ารสชาติก็ถือว่าโอเคนะคะ เพิ่นก็ไปเรียนมาเด้พี่น้องไปเรียนมาหลักหมื่นอยู่เด้คือไปเรียนมาไปซื้อสูตร ไปหยังบ่แม่นว่าบ่แม่นว่าอั่นคิดว่าสิส่งจังไดก็ส่งขายโลดบ่แม่นอันนี้เพิ่นว่าเพิ่นไปเรียนอ่าไปเรียนก็หลายหมื่นอยู่พี่น้องแล้วก็ถือว่าเฮาไปซื้อแฟรนไชส์ไปซื้ออันนี้ความรู้เนาะเออนี่ล่ะพี่น้องก็สิบรรยากาศข้างหลังต่อไปเพิ่นก็อาจจะ ต่ออีหยังเติมออกไป ถ้าเกิดว่า อ่าเขาเอิ้นว่าอีหยังล่ะธุรกิจเออการขายน้ำขายหยังที่ว่ามันลงตัวมันโอเคเพิ่นก็จะอาจจะต่อเติมออกไปข้างหลังอาจจะเป็นหม่องนั่งเล่นหรือว่าอีหยังต่างๆนานาพี่น้องก็สามารถมาอุดหนุนอืมมาอุดหนุนแล้วก็มาแวะเยี่ยมเยือนได้นะคะ เพราะว่ามันก็อยู่ใกล้ๆบ้านน้องเคสนี่เลยนะคะ ข้างๆกันเลยนะคะ โอเคสำหรับคลิปนี้เขาก็เอาไว้ซ้ำนี้สกอนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ ให้กำลังใจแพรวพราวน้องน้ำตาลหวานน้อยน้องน้องเคสค่ะ พี่เคสน้องนาริตะด้วยนะคะ โอเค พี่น้องอยู่ดีมีแห้งสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้ซ้ำนี้สกอนขอบคุณและสวัสดีค่ะ